And all I am is a man.
สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้มาเจอกันแบบหน้าเปล่าเปลือยเลยแอบเขินนิดนึงนะที่ต้องหน้าเปล่าเปลือยวันนี้เพราะว่าเราจะมา review ตัวนี้กัน Kuron ตัว 5D Brush นะคะก็เป็นแปรงสำหรับการล้างหน้ารุ่นใหม่ของ Kuron ก็เลยต้องมาแบบเปล่าเปลือยเนี่ยแหละเพราะเดี๋ยววันนี้กิ๊บจะมาสาธิตวิธีการใช้กันให้ดูด้วยเนาะเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยมาดูเรื่องรายละเอียดของตัวแปรงรุ่นนี้กันก่อนเลยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแปรงรุ่นก่อนหน้าที่เป็นแปรงทำความสะอาดหน้ารุ่นที่แล้วของ Kuron นะคะก็ตัวนั้นเนี่ยกิ๊บเคย review ไว้แล้วด้วยใครอยากดูเนี่ยไปดูได้ในลิงก์เดิมนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าตัวเดิมยังไงบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมาในกล่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะด้านในเนี่ยก็จะมีใบรับประกันมีวิธีการใช้อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความพิเศษคือเป็นรุ่น 5D ซึ่ง 5D เนี่ยมาจากว่ามี Deeper Clean นะคะคือทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะคือเขาบอกว่าทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกขึ้นเพราะว่าตัวแปรงเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่จะหมุนเป็นลักษณะวงกลมตัวนี้เนี่ยจะหมุนได้4ทิศทางนะคะแล้วก็ตัวแปรงเนี่ยมันจะหมุนค่อยๆหมุนทีละ15องศาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีหมุนเข้าออกอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถเข้าถึงรูขุมขนได้มากขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างดีมากขึ้นเนาะ D ที่2คือ delicate skin คือเขาบอกว่าขนแปรงเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นซึ่งกิ๊บบอกได้เลยคือรุ่นที่แล้วเนี่ยกิ๊บก็ใช้คือขนแปรงเนี่ยมันจะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความนุ่มนุ่มมากๆบอกเลยว่านุ่มมากๆนุ่มแบบระดับแปรงแต่งหน้าเลยทีเดียวดูแลถนอมผิวได้มากขึ้นนะคะเขาบอกว่าขนแปรงเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรียวมากขนาด 0.008 มิลลิเมตรซึ่งเขาบอกว่าเล็กมากเล็กแบบประมาณเรียวเล็กเหมือนเส้นผมเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าถึงรูขุมขนได้ดีกว่านะคะ D ที่3คือ Derma Clear คือเขาบอกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยใส เกลี้ยงเกลาแล้วก็สามารถขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ D ที่ 4 คือ Detox คือช่วยลดความมันบนใบหน้าเพราะว่าระบบที่บอกว่าระบบสั่นสะเทือนเนี่ยมันช่วยลด การทำงานของต่อมไขมันแล้วก็ช่วยให้รูขุมขนสะอาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผิวมันจะน้อยลงด้วยนะคะแล้วก็ D สุดท้ายคือ Double Protection เพราะว่าเขาบอกว่าการที่ลักษณะที่แปรงเนี่ยมันเป็นสั่นๆแล้วก็กระตุ้นเข้าออกเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะอย่างที่บอกว่าตัวแปรงเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นคือมันสามารถใช้กับผิวรอบดวงตาได้ด้วยก็สาวๆเนี่ยจะถามว่า ตัวเครื่อง Kuron ตัวนี้เนี่ยมีใครที่ห้ามใช้ผิวลักษณะแบบไหนที่ห้ามใช้หรือเปล่า ก็บอกเลยว่าคือผิวบางอย่างเนี่ยมันใช้ไม่ได้ อย่างเช่น ผิวที่มีความบอบบางง่ายมากๆ อย่างเช่นกำลังมีภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะ หรือว่ามีผิวเกรียมแดดนะคะ หรือว่าได้รับยาบางอย่างที่ผิวผิดปกติ มีแผลฟกช้ำเพิ่งทำศัลยกรรมมานะคะ หรือว่าผ่านการรักษาด้วยเลเซอร์นะคะ หรือว่ามีผิวอักเสบผิวอ่อนแอบอบบางมากๆเนี่ยก็บอกเลยว่าอย่าเพิ่งใช้นะ ราคาตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาขายเป็นกล่องอยู่ในเซ็ตอย่างนี้เลยใช่ไหมเขาบอกว่าเครื่องนึงเนี่ยราคา 1,990 บาท คือถ้าเทียบกับเครื่องที่อีฟเคยเห็นอย่างของต่างประเทศเนี่ยพูดเลยว่าที่ฮิตฮิตกันก็คือของ Clarisonic ใช่ไหมคะ ของ Clarisonic เนี่ยก็จะราคาสูงกว่านี้เยอะเลย แล้วตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยเนาะ เครื่องตัวหนึ่งเนี่ยคือใช้ได้ไปตลอด เพราะฉะนั้นราคาใกล้ๆ 2,000 เนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆเลย คุณก็แค่ต้องเปลี่ยนหัวแปรงเป็นระยะระยะเท่านั้นเอง ซึ่งหัวแปรงราคาไม่ได้แพง ถ้ากิ๊บจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 บาทเนาะ หน้าตาของเครื่อง standard ทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อที่เซ็นทรัลตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นรุ่นสีชมพู ซึ่งอาจจะเห็น Blogger ท่านอื่นรีวิวกันแล้ว เดี๋ยวกิ๊บจะเอารูปมาให้ดูด้วยละกัน ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องสีชมพูเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนะคะ ก็เป็น limited edition จำหน่ายที่เซ็นทรัลเท่านั้นมี 600 เครื่องนะ แต่ว่ารุ่นที่ได้กิฟได้มาเนี่ยเป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้นะคะ ถามว่าซื้อที่ไหนตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีหมดนะคะ ก็ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Kuron มาถึงเลยเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยนะ หน้าตามันจะแบบมนๆแล้วก็ดูถนัดมือถนัดกับการใช้ในการทำความสะอาดหน้านะคะ มาพูดถึงตัวแรกกันเลยคือหัวแปรงเนี่ยเทียบกับรุ่นเดิมแล้วเนี่ยตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะ แน่นอนคือขนแปรงอย่างที่บอกว่านุ่มกว่ามากนะคะ แต่ว่าพื้นที่ผิวของตัวแปรงเนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ1 area เนี่ยสามารถ cover พื้นที่ของใบหน้าได้มากกว่านะ2เลยก็คือวิธีการเปิดที่ง่ายขึ้นมาก คือรุ่นที่แล้วเนี่ยมันแบบเปิดยากมาก คือกิ๊บบอกตรงแบบบิดกันแบบบิดกันเมื่อยอ่ะนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบหัวเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถ่าน 2A จำนวน 2 ก้อนนะ แล้วก็หมุนปิดเข้ามาแบบนี้นะคะก็พร้อมใช้แล้ว พร้อมใช้เนี่ยปุ่มเนี่ยก็เหลือปุ่มเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายมากเลย คือคุณจับอย่างเงี้ยแล้วคุณก็กดปุ่มใช้นิ้วโป้งกดปุ่มไปด้วยได้นะ วิธีการกดเนี่ยกดปึ๊บอย่างเงี้ยคือการเปิดแล้วนะคะ ถ้ากดสั้นๆเนี่ยมันจะหมุนแค่แบบตืดตืดตืดอย่างงี้ แต่ถ้ากดค้างปั๊บมันก็จะหมุนต่อเนื่องเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบสำหรับคนที่แบบ เปลี่ยน area อย่างเงี้ยแล้วก็แค่หมุนสั้นๆสั้นๆค่อยๆสั้นๆก็ได้ หรือว่าจะแบบยาวอืดไปเลยก็ได้นะคะ มาดูหัวแปรงกัน ก็หัวแปรงเนี่ยสามารถถอดนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยของ Kuron เนี่ยเขาก็มีจำหน่ายเป็นหัวแปรงเนี่ยจำหน่ายแยกด้วยนะ เพราะว่า หัวแปรงตัวนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้ ถามว่าต้องเปลี่ยนบ่อยไหม คือมันขึ้นอยู่กับความถี่ของการใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้บ่อยๆ แล้วหัวแปรง burn เร็วเนี่ยเราก็เปลี่ยน คือถ้าดูหน้าตามันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแหละใช่ไหมเพราะว่าคิดดูว่ามันแบบอยู่กับผิวหน้าเราแล้วคุณเอามาใช้ทำความสะอาดผิวหน้า มันยิ่งกว่าแปรงแต่งหน้าอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแปรงลักษณะเยินๆแล้วเนี่ยอย่าไปประหยัดก็คือเปลี่ยนดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อยู่เยินมากเนี่ยเขาก็แนะนำว่าแบบสักประมาณ 6 เดือนเนี่ยก็ควรเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วพอๆกับแปรงสีฟันนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็ติดตึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะคะอ๋อลืมบอกว่าหลังจากใช้ทุกครั้งเนี่ยเราต้องทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งอยู่แล้วเนาะมันจะมีฝาปิดมาให้ด้วยซึ่งกิ๊บชอบมากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราแบบว่าเราวางไว้เนี่ยตัวนี้มันจะได้เป็นตัวช่วยป้องกันความสกปรกด้วยแล้วมันก็มีรูสำหรับการระบายอากาศด้วยซึ่งกิ๊บว่า work มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถโดนน้ำได้ คือไม่ใช่แบบเอาไปแบบจุ่มน้ำ <laughs> มาถึงเอาไปมุดน้ำละเลงน้ำไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าหมายถึงว่าเวลามันแบบน้ำสาดกระเซ็นหรือว่าเราจะเอาไปล้างกับตัวก๊อกน้ำเนี่ยเราสามารถเอาไปล้างได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมันจะพังหรือว่าไฟจะช็อตนะ นอกเหนือจากตัวแปรงที่เปิดตัวใหม่แล้วเนี่ยเขายังเปิดตัวนี่ เป็นโฟมล้างหน้าสูตรใหม่นะคะ เปิดตัวมาอีก 2 สูตรด้วย สีเขียวเนี่ยเป็นสูตรเดิมที่กิฟเคยรีวิวให้ดูกันไปแล้วเนาะ ก็มี 2 สูตรใหม่เปิดตัวมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นโฟมมูส โฟมมูสคือยังไง คือเห็นในขวดเนี่ยมันลักษณะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้ แต่ว่าด้วยหัวปั๊มแล้วเนี่ยพอปั๊มออกมาแล้วมันจะเป็นโฟมในตัวมันเองเลยนะคะ ซึ่งแบบคิดว่ามันน่ารักดีแล้วมันเหมาะมากกับการทำความสะอาดหน้า ก็มีคนเคยถามว่าแล้วใช้กับแบบโฟมล้างหน้าทั่วไปได้ไหม เอาโฟมล้างหน้ามาใช้กับเครื่อง Kuron ตัวนี้ได้ไหม คือกิ๊บบอกเลยบอกว่ามันก็ใช้ได้นะ คือกิ๊บก็เคยลองนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าใช้กับตัวนี้แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทำมาเพื่อกันและกัน แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเข้าถึงผิวได้มากกว่า แล้วก็ด้วยโฟมเนี่ยมันทำให้แบบการถูหน้าด้วยแปรงเนี่ยมันทำได้สะดวกมากกว่า แล้วก็ลื่นมากกว่าด้วยนะ ข้อดีของโฟมล้างหน้า 3 ตัวนี้คือไม่มีส่วนผสมของ SLS ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ง่ายนะ แล้วก็เป็นส่วนผสมที่ บอบบางเหมาะกับผิวบอบบางนะคะ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยสูตรเดิมเนี่ยคือ Gentle Brightening Cleansing Mousse เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับผิวทุกแบบ โดยเฉพาะผิวที่บอบบางนะ ก็จะใช้สูตรนี้ได้นะ ตัวสีชมพูนะคะ คือเขาบอกว่าสูตรนี้เป็น acne free cleansing นะ ก็คือเหมาะกับคนที่ผิวมีสิวมีผดมีอะไรเงี้ย ก็คือเหมาะที่จะใช้สูตรนี้ เพราะเขาเพิ่มส่วนผสมที่ช่วยป้องกันการเกิดสิว แล้วก็ควบคุมความมัน เติมความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง สูตรสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Age Reverse Cleansing Foam Mousse นะคะ ก็ลดแล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอายุนิดนึง หรือว่าเป็นห่วงเรื่องริ้วรอยเนี่ยก็ใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะเอาละมาดูกันดีกว่านะคะว่าวิธีการใช้แปรงล้างหน้า 5D kuron ตัวนี้เนี่ยใช้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็คือเอาเครื่องมาใส่ถ่านพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วนี่พร้อมใช้เนาะแล้วก็เอาหัวแปรงเนี่ยไปจุ่มในน้ำผ่านน้ำนะคะ ผ่านน้ำปริมาณเล็กน้อยให้หัวแปรงเนี่ยพอหมาดๆเนี่ยให้พอหมาดๆนิดๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวโฟมนะคะ บีบลงไปที่บนแปรงอย่างนี้เลย นี่ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นเนื้อโฟมแบบนี้เนาะแล้วก็แต้มตัวโฟมเนี่ยทั่วใบหน้านะคะ ปริมาณโฟมเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะแต่กิบชอบให้มันฟูๆมันแบบสนุกดีอะเนี่ยแล้วเราก็ถูๆให้รอบใบหน้าแบบนี้นะคะอ๋อลืมบอกว่าถ้าสมมุติคุณแต่งหน้าเยอะๆอย่างเงี้ยคุณใช้แบบเมคอัพรีมูเวอร์เช็ดก่อนรอบหนึ่งนะคะ มาต่อขั้นตอนถัดไปนะ หลังจากที่ไล้โฟมทั่วใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็กดอย่างนี้นะคะ วิธีการวนเนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยว่าวนทั้งหน้าเนี่ยไม่เกิน 1 นาทีเท่านั้นนะ ใช้เวลา 1 นาทีเท่านั้นในการทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะ วิธีการวนจุดแรกเนี่ยคือข้างแก้มวน 20 วินาทีนี่ ก็วนอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็มาที่จมูกคางแล้วก็รอบริมฝีปากนะ อีก 20 วินาที เสร็จแล้วก็มาที่สุดท้ายก็คือหน้าผากอีก 20 วินาที แค่นี้เองเรียบร้อย 1 นาทีนะคะ แล้วเราก็ล้างน้ำสะอาดออกได้ตามปกติ แค่นี้เองเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย ก็คือวิธีการใช้แปรงนี่ก็ง่ายแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกเนาะพอล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นการเสร็จขั้นตอนสามารถบำรุงผิวหรือว่าแต่งหน้าต่อตอนเช้าได้เลยนะ ก็อย่าลืมว่าพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แกะตัวหัวแปรงออกแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่านะแล้วก็สาวๆก็จะถามว่าแล้วการใช้แปรงตัวนี้เนี่ยใช้ได้บ่อยขนาดไหน ก็คือบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิว เพราะว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะใช้ประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผิวธรรมดาหรือผิวมันเนี่ยอาจจะใช้ทุกวันเลยก็ได้ เพราะว่าขนแปรงรุ่นใหม่เนี่ยมันนุ่มมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้บ่อยได้ตามเท่าที่ต้องการเนาะ ก็อย่าเกินวันละครั้งละกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่มาชมกันนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าแปรงรุ่นใหม่ตัวนี้ของ kuron เนี่ยดีมากๆ ขนแปรงนุ่มมากๆ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีจริงๆนะคะ ถ้าสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยที่อยากจะสอบถามนะคะ ก็ทิ้งคำถามไว้ได้ที่ www.supergibzz.com ค่ะสำหรับวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ